อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาตยานะครับ วันนี้เรามา ไถมันนะครับ ไถมันเรามาไถมัน เรามาไถมันนะครับ มันบ่มีหัว นะครับมันบ่มีหัว ต้นมันน้อยต้นมันเล็ก นี่ไหม นี่ มันบ่มีหัว นี่ โอ้มันบ่มีหัวอึ อุ๊ย ร้อนเปิดพัดลมยักษ์จักหน่อย มันบ่มีหัว เหม็นแล้วครับเหม็นเน่าแล้วครับ โอ้ ต้นน้อยๆนะครับต้น ต้นเท่านิ้วก้อย ก็สำนี่แหละต้นเกาะน้อยๆนึงเนาะดูดู ดูต้นมันโอ้ยน้อยกว่านิ้วก้อยอีก เดี๋ยวดู ดูพัดลมยักษ์ พัดลมยักษ์ บ้านผมมีพัดลมยักษ์นะครับ